สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ใส่แล้วใส่เรียบร้อยแล้ว
ใส่คืนแล้วเหรอ
ก็ถือว่า YouTube หลายๆคน
ใคร
ประมาณ7 คนทำไม่สำเร็จ
ใครทำออก
พี่ชายชาแนล
เหรอ
เดี๋ยวผมใส่คืนไอ้นี่ก่อนไอ้นี่มันคืนแล้วแหละแต่ว่ามันต้องพ่วงไอ้ตัวนั่นอีกตัวนึง
ยังไม่ซับซ้อน
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวซับซ้อนเกินไป
เดี๋ยวมันง่าย
เดี๋ยว
จริงๆมันต้องเอาตัวนี้ขัดคืนมัน
ออกใหม่ใช่ออกใหม่เลย
ถ้าออกตัวนี้มันจะออกง่ายเพราะอันนี้มันต้องสอดตัวนี้ให้มันมา
เอาง่ายๆกันนี้ก็แหละอยากเห็นอีกรอบนึงเอาของง่ายๆของง่าย
จริงเป็น
ง่ายๆเหรอ
ๆเอออันนี้แหละ
เอาใหม่สิ
ทุกคนดูใกล้ๆเลยนะฮะซูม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 
เห็นไหมนี่ แม่มองไม่เห็น
ทุกคนดูทุกคนดูนะครับ อ้าว เร็วมากเร็วมาก
ยอดเลย
คือทำเป็นครั้งหนึ่งคือคล่องเลย
บึบบับบึบบับหมุนหมุน
โอ้
บึบบับบึบบับหมุน
เขาไม่ได้เอาออกทาง
หมุน
อันเหลี่ยมมันเนาะ
ไม่
เขาต้องหมุน
เขาเอาออกเขาออกทางนี้ เราคิดว่าออกทางรูเล็กๆมันนะแล้วพี่พยายามออกตรงนั้นมันไม่ใช่
ต้องหมุน
หมุน
โอ้ไม่ง่ายนะเห็นไหมขนาดเหลือ2 ชิ้นยังไม่ง่ายเลยนะฮะ
เนาะ
ชึบชับชึบชับต้องหมุน
ยัง
ครับ
ยังขัดอยู่ เออเนี่ยแหละ
ยากแล้วครับตอนนี้
ยากแล้วยากแล้วนะฮะ ยากแล้วรอบนี้ยากแล้วนะฮะไม่ง่ายแล้วนะฮะ
ไม่ง่ายแล้วนะเนาะ
นี่คือการถอดรอบสองนะครับผม
เมื่อเช้านี้ลุงทั้งถอดแล้วก็ไปนอนถอด
ป้าคำใสดูก็ไปนอนแล้วก็เพิ่งตื่น
ดูก็ไปนอนดูแต่ไม่ได้
ตอนนี้แอดชัยกำลัง
ลืม
ถอดรอบสองนะครับผม
แต่ก็เป็นอยู่หรอกเพราะว่าถอดได้ครั้งหนึ่งแล้วทำยังไงก็ต้องออกทำยังไงก็ต้องได้เพราะถอดแล้วครั้งหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่
ลุ้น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 อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
ตบมือหน่อยค่ะตบมือหน่อยเร็ว
เอาคนใส่คืนคะเนี่ย
นี่ค่ะและแล้วก็ถอดออกมาได้แล้วเนี่ยนะคะ
เอาไว้แบบนี้
นี่นะคะสามชิ้นนี้
ใส่คืน
รอลุงรอลุง
โอ้ยใส่คืนใส่คืนก็ยากพอๆกับใส่ออกเพราะมันต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยมาขัดกันให้มัน
กองเชียร์นะนี่ค่ะ
ให้มันสอดกันอยู่เงี้ยแล้วตัวนี้มันก็จะอยู่ในนี้ก็จะเป็นสามล็อกแบบนี้
สำเร็จแล้วนะฮะสำเร็จแล้ว
ตุ้มตามนี่ยอมแพ้เลยฮะตุ้มตามมีอะไร
ใครก็จะทำไม่ได้นะคะ
สำเร็จแล้วนะหลังจากที่ตั้งแต่เราถอดกันมาตั้งแต่8โมงเช้าไม่สำเร็จนะผม
ไปทวง
ผ่านมา7ช่อง YouTube ไม่สำเร็จนะฮะ
กี่ปีแล้ว
ตั้งแต่มาทำกับลุงพล
เข้าใจทำจริงๆ
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วนะ
เข้าใจทำ
เนี่ยค่ะนี่ก็สำเร็จเทละคลิปนี้นะ
ถ้าไปเจอชัยได้เงินหมื่นแล้ว
ไม่ใช่เงิน
สำเร็จแล้วนะใครที่ได้ดูไลฟ์สดตั้งแต่เช้านะครับ
ว่าให้แสน
ตั้งแต่ลุงพลนะฮะตั้งแต่พี่เสือไลฟ์ตั้งแต่เช้านะครับ ไม่สำเร็จนะฮะ
มาจ่าย
ผ่านมาแล้ว7ช่อง YouTube
หลังจากที่
ตอนนี้ชายชาแนล
7ช่องยูทูบ
คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับว่าใครเคยทำนะครับคลิปนี้ใครเคยทำคอมเมนต์เข้ามาเลย
ฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปถึงลุงพลนะครับ ลุงพลไปทำธุระที่ไหนแชร์ไปเลยนะครับคลิปนี้ ใครที่ได้ดูไลฟ์สดตั้งแต่เช้าเราจะเห็นว่าลุงพลถอดตรงนี้แล้วไปนอนถอดอยู่ที่บนกระท่อมนะฮะ
แต่ว่า ลงใส่สไตล์ของมันต้องสอดคืนก่อน
คุณหมากม่วงคุณชายยังอยู่ต่อใช่ไหมครับ อยู่ครับไม่ไปไหนครับเมื่อวานไปทำธุระเฉยๆเมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้าพี่เสือลงคลิปแล้วนะ เมื่อเช้าพี่เสือลงคลิปไปแล้วว่าแอดชายหายไปไหนมานะไปดูในคลิปได้นะครับผมเก่งมากๆเลยชายชาแนลจากคุณ FG นะผมนะมีใครทำได้หรือยังแม่ไฟครับแอดชายถอดได้แล้วครับผม อันนี้กำลังใส่กลับเข้าไปคืนนะกำลังใส่กลับเข้าไปคืนครับเมื่อกี้ถอดออกได้สำเร็จแล้วนะครับผมนะ ชายชาแนลนะครับเป็นคนแรกช่องแรกในหมู่บ้านยูทูบเบอร์เราที่ทำสำเร็จนะฮะตอนนี้กำลังใส่กลับเข้าไปใหม่เฉยๆนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วิไลพี่กนิษฐาสวัสดีจ้ะ
ทำให้มันเข้าล็อกนะให้
ครับจะใส่สลักมันคืน
ฝีมือแสดงฝีมือนะ
ใครไม่
โอ้เมื่อเช้าเราลุ้นกันจนแบบ
เนาะ
ลุ้นตั้งแต่ลุง
จนหลับ
ลุ้นตั้งแต่ลุงจนพี่ไทยบ้านนอก มาเอสแอน
วางมือ
มาย่าหนิง มาใครเสือพาไป แล้วก็โอ้พี่เน่งก่อน พี่เน่ง
เออ
แล้วก็สาวปาน
เออ
เออ
นับหมดนับหมด
เออจนมาถึงชัยชาแนลนะคะ
ไม่เอาเลยเขาอย่างนี้ไม่ยากมันยาก
มันยากสาวปาจับนาทีเดียวถึงกับวาง
เออ
เขาบอกว่าถ้าใครออกได้ถึงพันก็สิบ่ได้น้ำเขาดอก สิออกบ่ได้นะ
คือสิได้อดข้าวบ่
นั่นแหละ
เมื่อเช้านี้ว่าให้แสน
ถ้าเกิดเขาบอกว่าใครทำไม่ได้ไม่ให้กินข้าวคงจะได้อดข้าว
บ่ได้กินแล้ว
ไม่ได้กินข้าว
ไปหาขอทานกินดีกว่า
พี่พิมพ์สวัสดีค่ะ
ทำไม่ได้นะ
วันนี้เห็น YouTube มีความสุขแล้วก็สบายใจ
แอดชายเอาออกได้เหรอว้าวเก่งจังเลยใช่ครับผมสำเร็จแล้วนะฮะภายใน
อืม
5 นาทีเท่านั้นนะพี่เสือขึ้นไลฟ์แป๊บเดียว
อย่าลืมไปดูคลิปนะฮะคลิปเมื่อเช้าของลุงด้วยนะฮะ
ลืม แป๊บเดียวนะครับ
นะฮะ
พี่เสือลองไหมลองเอาออกดูไหม
โอ้โห
มันยังไม่สอดล็อกให้เลยยังไม่ล็อก
เอาแค่สองชิ้นก่อน
เหมือนมันจะง่ายนะ
มันไม่ง่ายแล้ว
อ่ะป้าครับสายโชว์ฝีมือ
ไม่เอา
ไม่เอาเลยเหรอ
แพ้ตั้งแต่เริ่มแล้ว
ถ้าเกิดบอกว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าถอดไม่ได้ห้ามกินข้าวนะ
ถ้าถอดออก
ป้าคำใสก็ไปขอทานกิน
ขอทานกิน
เพราะว่าทำไม่ได้นะคะป้าคำใสทำไม่ได้
พี่ชายชาแนลทำได้แล้วนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะฮะ
เดี๋ยวผมไปใส่คืน
ได้
เดี๋ยวจะใส่แบบให้มันยากๆเหมือนเดิม
แล้วใครจะจ่ายตังค์ให้แอดชัย แม่ภัยถามมา แล้วไม่น่าจะเป็นตุ่มตามนะครับผม
อ๋อสัญญา1 ปีครับ
ถ้าไม่มีตังค์ก็เอารถให้
เออ
สัญญา1 ปี มันหมดตั้งแต่
อันนี้มันเข้าสู่ปีที่
นั่นแล้ว
สอง
อ๋อเขาให้เวลา1 ปีนะครับ อ๋อเลย1 ปีแล้วนะฮะไม่ได้นะฮะ
หมดสิทธิ์
ไม่ถือมา
10,000
นะฮะ
หมด
อยู่กับตุ้มตามก็1 ปีแล้วนะ
อยู่กับหนึ่งตา
เนี่ยเข้าสู่ปีที่
อยู่กับ
ปี2 ปีแล้วนะ
นะคะคุณแย่สีน้องนะคะสวัสดีจ้านะคะคุณสมใจสวัสดีค่ะคุณหงนะคะสวัสดีจ้า
ป้าจำลองมาไปไหนอีกแล้ว แวบไปหาดาราอีกแล้วบ่
อ่าตอนมาไม่ได้มา
เอามาเครื่องเดียวเสร็จเข้าไปอีกเครื่อง
ต้องดูในเน็ตวิธีการเอาใส่แล้ว
เหมือนกัน ใช่ เหมือนเอาใส่กับเอาออกสไตล์เดียวกัน ถ้าเอาอะไรก็ต้องหามันจะยากตอนที่เราสอดสลักนั่นเอง
นะคะละครสั้นนะคะประมาณนั้น
เก็บ
ตอนนี้ต้องดูวิธีเอาใส่แบบคล้องกุญแจมัน เดี๋ยวติดอีกแล้วครับท่าน
ต้องดูในเน็ต
โอ้ยไปแล้วค่ะยกไปที่
ไม่ให้ตัวนี้เอาตัวนี้ออกมาก่อน
เดี๋ยวไปเก็บจานกับกระติบข้าวครับ
ตัวนี้จะอยู่ขวาฝั่งขวา
ฟังปากกล้องกัน
ใช่มันต้องเอาตัวนั้นมาใส่ก่อนเอาตัวนั้นออกก่อนแล้วมาใส่ก่อน
คุณวันวันสวัสดีจ้านะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะ คุณบรรจงสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ หัวใจพลังบวกมานะคะค่ะนะคะ แม่ไพ่นะคะเออเนาะแม่นกว้างนะคะ สวัสดีค่ะแม่ไพ่นะคะค่ะและจะจ่ายตังค์ให้ใครให้ใครฮ่าฮ่าฮ่านะคะคุณ
อ๋อถ้า FC ใจดีก็ช่วยแอนชัยก็ได้นะครับ
ไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่ากันครับผม
นะคะคุณอาวันสวัสดีจ้านะคะทักทายเข้ามานะคะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ